ดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกับผม aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแบนนะครับการแบน ID นะครับก็มาเรียกว่ามา refresh นะครับ refresh แล้วก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆแล้วกันนะครับกับมุมมองความคิดเห็นของผมเองนะ ครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับในยุคปัจจุบันบ้านเราเนี่ย Nintendo Switch PlayStation 4 5 Xbox Series นะครับต่างๆเนี่ย การที่จะเล่นตัวเดี๋ยวนะผมหานี่ ตัวแผ่น นะครับตัวแบบชนิดแผ่นเนี่ยก็เริ่มที่จะมีจำนวนที่น้อยลงน้อยลงขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือจำนวนคนที่เริ่มมาเล่นตัวเกมแบบชนิดดิจิตอลเนี่ยก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในแง่เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับไม่ต้องมาควานหาแบบตัวเกมแบบเนี้ยแผ่นแบบผมอยู่นะครับจะเล่นเมื่อไหร่ก็ดาวน์โหลดติดตั้งได้นะครับไม่ต้องมาสนใจว่ามันจะไปเก็บไปลืมไว้ที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ ทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo Switch นะครับ PlayStation 4 PlayStation 5ตัวแบบชนิดแผ่นนะครับก็ยังคงมีการจัดจำหน่ายอยู่นะเพื่อนๆนะครับก็ยังมีเกมเมอร์ในบ้านเราเนี่ยให้ความ การต้อนรับแล้วก็การสนับสนุนอยู่นะครับแต่ในฝั่งของแบบดิจิตอลเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้ง2ตัวนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับตัว Series X สีดำตัว Series S สีขาวนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเกมเมอร์ในประเทศไทยเราเนี่ยส่วนมากนะครับก็คงจะเลือกใช้การเล่นเกมแบบชนิดดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับแล้วก็การเล่นเกมแบบดิจิตอลเนี่ยมันก็อย่างที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่ามันมีข้อดีนะครับต่างๆมากมายความสะดวกในการใช้งานนะครับแล้วก็ ในเรื่องของตัวการส่งต่อ transfer ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายด้วยใช่ไหมครับเพราะต้องอย่าลืมว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะส่งต่อตัวเกมเนี่ย Last of Us นะไปให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนสนิทใกล้ชิด สักคนหนึ่งนะ ก็ต้องส่งตัวแผ่นนี้ไป ส่งไปรษณีย์ไปใช่ไหมครับ ใช้เวลา ระยะเวลาไป2วัน3วัน1วันอะไรก็ว่าไปนะครับมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าตัวเกมเนี้ยอยู่ในรูปแบบของ digital download พอมันเป็นอยู่ใน digital download ดังนั้นมันก็ต้องผูกกับตัว ID ตัว Account ของเพื่อนๆนะครับระบบ store ต่างๆนะครับ store ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะพ่วงมากับตัวเกมที่เพื่อนๆเป็นเจ้าของอยู่แล้วก็แค่ส่งตัว ID แล้วก็ตัว password รหัสไปให้กับ คนที่เราสนิทคนเราที่ไว้ใจนะครับให้นำตัวเกมเหล่านี้ไปเล่นได้ทันทีเลย ใช่ไหมครับแต่ตัวระบบเขาก็ตรวจสอบอยู่นะว่าเฮ้ยถ้า Account เนี่ยมันเข้าเงื่อนไขว่ามันออนไลน์พร้อมกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้ถ้าหากตัว เพื่อนๆไม่ยอม add ตัว Account ของเพื่อนๆมาให้อยู่ในรูปแบบของตัว Family นะครับอยู่ในครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้ มันก็จะ ต้องใช้ลักษณะในการ ให้ตัวข้อมูลไปเลยนะครับก็ถือว่ามันค่อนข้างสะดวกและง่ายใช่ไหมครับดังนั้นกฎ ของการใช้งาน ตัวการเล่นเกมแบบดิจิตอลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดูหยุมหยิมหยุมหยิมแบบก็มีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยหลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะเพื่อนๆก็ต้องลองศึกษาดูนะครับว่ามันมีกฎอะไรบ้างที่ไม่ควรที่จะทำนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับที่ถึงขั้นแบนตัว Account เลยนะก็คือแบนตัว ID ของเพื่อนๆทิ้งเลยนะครับซึ่งตัวเหตุการณ์การแบนเหล่านี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้เมื่อสักประมาณต้นเดือนนี้เลยนะครับของทาง PlayStation Network นะครับสมาชิก PlayStation Network โดนแบนนะครับอยู่ๆโดนแบนโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็มีจำนวนระดับหนึ่งนะครับหลายร้อยคนแหละนะครับที่เข้ามาโพสต์ในสังคมสื่อออนไลน์ต่างๆหรือว่าใน Reddit นะครับว่าเฮ้ย อยู่ๆโดนแบนขึ้นมานะครับและทางPlayStation เองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าพอเหตุการณ์ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับสื่อต่างๆเนี่ยก็เริ่ม ตีข่าวออกไปนะครับแต่หลังจากนั้นน่าจะประมาณเพียงแค่1วันนะ Account เหล่านั้นก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับปกตินะครับแต่ว่าพออีกสักประมาณสัก2สัปดาห์ให้หลังจากนั้นนะครับข่าวของทางค่ายสตูดิโอเกมอย่าง Insomniac ก็โดนแฮ็กออกมานะผมก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่ากับเหตุการณ์2ตัวนี้ว่ามันเป็นไทม์ไลน์เดียวกันหรือเปล่าหรือว่าทางระบบ PlayStation Network เนี่ยกำลังถูกเหล่าแฮกเกอร์เนี่ยกำลังก่อกวนอยู่หรือเปล่านะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ มุมมองของผมที่ผมมองไว้นะกับเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่ก็ผ่านไปแล้วนะครับว่ามันก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ว่ามาในบ้านเราวันนี้นะครับในบ้านเราวันสองวันนี้แหละนะครับก็เริ่มเห็นในสังคม สื่อโซเชียลต่างๆนะครับของกลุ่มเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series X กับตัว Series S นะครับที่ก็เริ่มมีการเข้ามาโพสต์สอบถามนะครับว่าอยู่ๆตัว ID หรือตัว Account ของเขาเหล่านั้นโดนแบนนะครับโดนแบนอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยการที่จะซื้อตัวเกมที่เป็นแบบดิจิตอลได้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวเกมที่เป็นสกุลเงินไทยบาทนะครับไม่มีสกุลเงินไทยบาทดังนั้นจะซื้อเกมเนี่ยก็ต้องเป็นสกุลเงินของต่างประเทศนะครับคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะใช้สกุลเงินประเทศไหนถ้าซื้อได้ก็ซื้อถ้าซื้อไม่ได้ก็หาเอานะครับหาเอาว่ามีประเทศไหนที่คุณซื้อได้นะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็จะมีอยู่สกุลที่ใช้บริการกันอยู่หลักๆก็ไม่กี่ประเทศนะครับไม่กี่ประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวสิทธิ์ของเหล่าเกมเมอร์ที่เป็นเจ้าของตัวเครื่องเกมคอนโซลของ Xbox Series ที่ยังไม่มีการเปิดบริการ store อย่างเป็นทางการนะอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับก็เลยทำให้มันมี เงื่อนไขตรงส่วนนี้ทำให้สามารถที่จะซื้อเกมในสกุลเงินของต่างประเทศอื่นๆเนี่ยได้นะครับอื่นๆได้อันเนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา เหล่าเกมเมอร์ต่างๆในประเทศไทยเราเองเนี่ยบางคนก็เริ่มชักหวั่นๆใช่ไหมครับชักหวั่นๆนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันโดนแบนขึ้นมาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบ เกิดขึ้นกับตัว ID Account ของเขาวันใดวันหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่รู้สาเหตุเพราะว่าคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าก็ใช้งานตามปกติอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นข้อมูลข้อ บอกกล่าวที่เขาบอกมานะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้ความจริงได้แบบ 100% หรอกเพราะว่าเราเองไม่ได้เป็นเจ้าของ ID และตัวผมเองก็ไม่ได้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นด้วยนะ อันนั้นแหละเพื่อนๆก็จะหวั่นๆเพราะว่าบางคนอย่าลืมว่าเขามีตัวเกมต่างๆเนี่ยที่ซื้อเก็บเอาไว้ นะครับที่มีมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ๆโดนแบนมาโดยไม่รู้สาเหตุขึ้นมาแบบนี้มันก็อาจจะแบบเป็นสิ่งที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะ สร้างความวิตกกังวลได้นะครับแต่เนี่ยผมบอกเพื่อนๆก่อนว่าตัวผมเองนะครับก็มี ID Account ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ใช้งานอยู่นะครับใช้งานอยู่แต่ตัวพฤติกรรมของผมเองนะครับตั้งแต่วันที่ผมมีเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยแล้วผมใช้ตัวระบบสมัครสมาชิกตัว Xbox Game Pass Ultimate นะครับ ผมมีความรู้สึกไว้เลยว่าตัวผมเองเนี่ยการที่จะซื้อตัวเกมแบบชนิด Triple A เล่นนะครับหรือว่าตัวเกมที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย ผมแทบจะไม่ซื้อเลยนะไม่ซื้อเลยแหละบอกตามตรงเลยผมไม่ซื้อเลยนะครับตัวเกมที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยบางทีผมไปซื้อบน Steam แทนนะ ลองมาใช่ไหมครับเพบนเพเนี่ยแพงอันดับ1ใช่ไหมครับSteam ลองลงมาแล้วก็ทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series ก็จะถูกที่สุดใช่ไหมครับแต่ผมเองไม่เลือกนะผมไปเลือกซื้อบนตัว Steam แทนนะครับเพราะว่า มุมมองของผม ตอนนั้นและก็ตอนนี้นะครับที่ผมใช้วิธีแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยพอผมสมัครตัว Xbox Game Pass Ultimate เนี่ยเพื่อนๆก็รู้ว่ามันสามารถเล่นได้หลากหลาย multi-platform ใช่ไหมครับมันไม่ได้เจาะจงว่าเพื่อนๆจะสามารถนำเอาตัว Account ID ตัวนั้นอะมาเล่นแค่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลได้เพียงอย่างเดียวยังสามารถนำเอาไปเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ หรือจะเป็นเครื่อง PC เครื่องโน้ตบุ๊กได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นบน ตัว Smart TV นะครับบนตัวของ GeForce Now ของ NVIDIA ใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้แหละผมเลยมองไว้แล้วว่าโอกาสที่ผม จะ สุ่มเสี่ยงในการที่จะโดนโจรกรรมข้อมูล นะครับมันค่อนข้างที่จะสูง ที่จะสูงนะครับ เพราะว่าผมเลือกใช้งานหลากหลาย multi-platform และแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านั้นบางครั้งระบบ Security ต่างๆเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญของมัน อย่างเช่นอุปนิสัยของผมเลยนะ Windows เนี่ยบางทีก็ไปปิด นะครับ การสแกนซะขี้เกียจให้มันแจ้งเตือนบ่อยๆรำคาญ ใช่ไหมครับเรารู้พฤติกรรมของเรานะครับแล้วการใช้ตัว Account ID ตัวนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็เอาไปใช้บนตัวเครื่องฝั่ง PC ด้วยนะครับ แล้วดีแล้วยิ่งกว่านั้นอีกนะ ผมเองเนี่ย บางครั้งถ้าผม ไม่ได้เล่นยาวๆนานๆเนี่ยผมก็ เอาตัว ID รหัสเนี่ย ให้กับญาติๆนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ย ไม่รู้อยู่แล้วว่าสัปดาห์นี้หรือว่าเดือนนี้แทบจะไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับ ก็เห็นมีญาติๆหรือว่าคนสนิท มีเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะอันเนี้ยผมก็เลือกเจาะจงนะว่า ไม่ได้เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งเนี่ยผมอยู่ๆผมเปิดเครื่องเล่นเกมคอนโซลเล่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาผมว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดคอนโซลอยู่นี้คอนโซลอยู่นั้นสลับไปสลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะอาจจะโดนเป็นเป้าเพ่งเล็งนะครับว่าเอ๊ะเครื่องนี้มันดูแปลกๆว่ะนะครับสลับไปสลับมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มนึงเลยอย่าง PC เนี่ยผมก็ให้ไป นะครับพอผมให้ไปเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วว่า ตัว Account ของผมเนี่ยเมื่อได้ตัว ID หรือว่ารหัส Password ไปเนี่ยผมไม่สามารถที่จะไป control ญาติผมหรือว่าคนสนิทของผมได้ว่าเฮ้ยแก ใช้แอนตี้ไวรัสตัวนี้ติดตั้งไว้ด้วยนะ เปิดระบบ firewall นะครับอย่าปิดตัว real time นะครับเปิดไว้ให้หมดนะ ผมไม่สามารถที่จะไป control ก็ได้นะครับดังนั้นโอกาสที่จะ หลุด ข้อมูลเนี่ยมันก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นมากเข้าไปอีกนะครับจากตัวเราเองแค่คนเดียวเนี่ย มันก็เสี่ยงแล้วกับพฤติกรรมการใช้ในแพลตฟอร์มอย่างฝั่ง PC ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ไอ้รหัสตัวนี้ก็โนน โยนไปให้ คนรู้จักเอาให้ได้ใช้อีกนะครับข้ามไปเลยนะครับข้ามไปเลยนะครับแต่ว่าพอผมจะใช้เนี่ยพอผมกลับมาเนี่ยผม reset นะผมก็ reset รหัสใหม่ตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับแต่พอผ่านไปอีกบางครั้งผมไม่ได้เล่นเดือนนี้มีงานยุ่ง ญาติอะไรอยากจะขอ ID เอาไปเล่นโอเคผมก็ให้ไปรหัสผ่านตัวใหม่ไป นะครับ อันเนี้ยผมก็เลยมองว่าความเสี่ยงของผมเนี่ยมีค่อนข้างสูงผมก็เลยไม่ซื้อเลยตัวเกมที่อยู่ใน เกมที่มีราคาสูงเกมที่ผมซื้อแพงที่สุดก็คือ Hades นะครับ นะ Hades นะครับราคาไม่กี่ร้อยบาทร้อยร้อย200นะถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งผมรับได้ว่าถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเกิด Account ของผมเนี่ยโดนแบนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะเพราะผมเองก็คงรู้แล้วว่าเฮ้ยมันก็คงจะมีอะไรสักอย่างแหละไปทำอะไรที่ ผิดเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ความจริงได้เพราะ ID ของเราเนี่ยมันโดน ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเอาไปใช้ร่วมด้วยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะเค้นความจริงได้เสียเวลาเปล่าๆนะครับก็เลยอาจตัดปัญหา อย่าพยายามสร้างมูลค่าของตัว Account ตัวนี้ให้มันมีมูลค่ามากจนเกินไปแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นนะครับแล้วก็เงื่อนไขของการแบนต่างๆเนี่ยมันก็มี ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการบูลลี่นะครับยิ่งหากใครที่นำเอาไปเล่น ในตัวเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่เป็นแบบชนิดฟรีหรือไม่ฟรีอะไรก็ตามเนี่ยไปบูลลี่หรือว่าใช้คำที่ค่อนข้างหยาบคายนะครับหรือว่ามีการโพสต์นะครับรูปภาพคลิปวิดีโออะไรที่มันค่อนข้างหมิ่นเหม่ก็อาจจะมีการตักเตือนโดนแบนเกิดขึ้นมาได้และถ้าหากซ้ำอีกก็อาจจะถึงขั้นถึงกฎถึงขั้นแบนเกิดขึ้นนะครับแบน ID Account เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์เองเนี่ยก็ต้อง พึงระลึกไว้นะว่าเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยเมื่อมีมูลค่าของตัว ID Account เนี่ย ที่มีมูลค่าเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็ควรที่จะตั้งระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับมากยิ่งขึ้นตั้ง2ชั้นนะครับในการกรอกรหัสต่างๆนะครับอย่าเอานิสัยแบบมักง่ายแบบเหมือนกับผมเนี่ยนะตั้งแบบ ง่ายๆนะครับตัดระบบ security ต่างๆออกนะครับแล้วก็ พยายามที่จะ ให้เราเองเนี่ยเป็นคนใช้งานเพียงแค่คนเดียวนะครับใช้งานเพียงแค่คนเดียวนะครับพยายามแบบส่งต่อหรือว่าเอาไปแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามูลค่าของเพื่อนๆเนี่ย ID Account ตัวนั้นมันค่อนข้างมีมูลค่าที่สูงนะครับและเมื่อบางครั้งถ้าหากตัว ID หรือว่า Account ของเพื่อนๆเนี่ยโดนแฮ็กข้อมูล ไปได้แล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะ มีการนำไปล็อกอินใช้ตามสถานที่ต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับซึ่งอันเนี้ย ผมก็อาจจะบอกเพื่อนๆว่าพยายามหมั่นเข้าไปดูแล้วกันนะครับกับตัว ข้อมูล log นะครับเกี่ยวกับตัวประวัติการใช้งานของตัว Account ของเราก็คือตัวอีเมลนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเข้าไปเลยใน outlook.com นะครับหรือว่าคนไหนที่ใช้ระบบ Gmail เนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปดูว่าไอ้ตัว Account ตัวเนี้ยมันเคยมีการล็อกอินผ่านตัวเครื่องใช้งานตัวไหนบ้างในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับถ้าคนไหนที่มี device เพียงแค่ Xbox Series เพียงแค่เครื่องเดียวเนี่ยดูง่ายเลยมันก็จะขึ้นแค่ผลิตภัณฑ์ ชนิดนั้นนะครับชนิดนั้นไว้แต่ถ้าคนไหนที่มีหลากหลายผลิตภัณฑ์การเชื่อมต่อหลาย device แบบผมแบบเนี้ย มันเริ่มสับสนดูมั่วไงเดี๋ยว ล็อกอินผ่านทาง GeForce Now ก็ล็อก PC ก็ล็อกแล้ว PC บอกไม่ได้มีเครื่องเดียวอีกใช่ไหมครับมีเครื่องของญาติที่ยืม ID ไปใช้เล่นนะครับแล้วก็ไหนจะ PC เครื่องของผมอีกนะครับมันก็อาจจะดูแบบสับสนนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใช้สติในการไล่ดูหน่อยนะครับก็มานั่งไล่เช็คดูนะครับว่าเฮ้ย Account ของเราเนี่ยมีการล็อกอินหรือการที่มีบุคคลอื่นเนี่ยพยายามที่จะ ล็อกอินเข้าเนี่ยจากที่ไหนเข้ามาบ้างนะครับถ้ามันมีอะไรที่มันแปลกปลอมมาจากต่างประเทศโน้นประเทศนี้ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่า ID หรือว่าข้อมูล บางส่วนของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในเป้าหมายโดนล็อกไว้แล้ว นะครับกับเหล่าผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับที่จะต้องการนำข้อมูลของเพื่อนๆเหล่านี้ไป นะครับซึ่งเท่าที่ผมดูนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่โวยวายแน่นอนจะเอาไปก็เอาไปได้เลยนะครับผมไม่ได้โวยวายนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีตัวเกมที่มีมูลค่าอย่างมากมายมหาศาลอยู่ในตัว Account อยู่แล้วใช่ไหมครับเอาก็เอาไปแบนก็แบนไปนะครับหรือว่า มีคนแอบเอาไปใช้แล้วไปใช้ผิดกฎนะครับทั้งที่ตัวเราเองไม่รู้นะครับก็ขี้เกียจนะครับยื่นคำร้องฟ้องอุทธรณ์ไปนะครับขี้เกียจนะครับจบตัดบทจบซะนะครับก็สมัครใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีข้อมูลเหล่านี้เยอะๆนะครับผมก็เชื่อนะครับว่าแสดงว่าเหล่าแฮกเกอร์หรือว่าผู้ไม่หวังดีเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ย ไอ้เขาตัวนี้มันมีเกมมากนะ มีเกมเก็บเอาไว้เนี่ยเยอะมากเลย นะครับถ้าได้ไปเนี่ยคุ้ม อันเนี้ย เป้าเนี่ยคนที่มีเกมเก็บเอาไว้ในตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเยอะๆเนี่ย พยายามนะครับพยายามหมั่นตรวจสอบแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเนี่ยให้มันมีความสลับซับซ้อนของตัวอักขระเนี่ยให้มันมากหน่อยนะครับให้มันมากหน่อยแล้วก็หมั่นในการเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนรหัสนะครับ3เดือนเนี่ยเปลี่ยนครั้ง3เดือนเปลี่ยนครั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะครึ่งปีเปลี่ยนสักครั้งนะครับอย่าพยายามใช้ตัวรหัสเดิมๆเนี่ยอยู่เป็นระยะเวลานานๆนะครับระยะเป็นเวลามันนานๆนะครับอันนี้ผมมองเลยนะครับว่าคนที่จะเป็นเป้านะครับในการที่ จะโดนเจาะข้อมูลนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวการซื้อตัวเกมต่างๆแหละนะครับแล้วก็มันอาจจะโยงไปได้นะเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะ ว่าข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยในบ้านเรานะในประเทศไทยผมต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าที่อยู่ เพื่อนๆเกาะกันที่ไหน ที่อยู่มันเกาะกันอยู่ที่ไหน นะครับแล้วเพื่อนๆมั่นใจได้ไงว่าที่อยู่ที่เพื่อนๆเกาะเนี่ยนะมันจะไม่มีตัวสลิปหรือว่าตัวข้อมูลอะไรส่งไปหาที่อยู่นั้น สมมุติว่าอยู่ๆไม่รู้ใคร มาใช้ที่อยู่ผมใช่ไหมครับ ในการเอาไปใช้ทำอะไรก็ตามนะครับเฮ้ยมันมีสลิปมา เฮ้ย เป็นอะไรวะ ID account ตัวนี้ ชื่อนี้ มีมาตลอดเลย มีรายชื่อมีจำนวนเงินมาเรื่อยๆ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 อันนั้นเขารู้หรือเปล่าว่าเฮ้ย ID นี้มีมูลค่าแล้วนะเพราะดูเนี่ย transaction มาตลอดเลย นะครับ หรือช่วงที่เพื่อนๆกำลังใช้งานเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกนะระบบความปลอดภัยต่างๆเพราะว่าขนาด Insomniac นะครับของทาง PlayStation เองเนี่ย ยังโดนไปได้เลย นะครับในเรื่องของตัว Ransomware นะครับกับตัวคลิปก่อนหน้านี้ ที่บอกเพื่อนๆนะครับดังนั้น มันก็พูดยากจริงๆในเรื่องนี้ก็มีทางเดียวก็ต้องหมั่นคอยตรวจสอบคอยเช็คข้อมูลต่างๆแหละนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีพฤติกรรมของการใช้งาน Account ของเราเนี่ยยังไงบ้างในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเราเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใช้เพียงแค่คนเดียวนะครับอาจจะมีคนอื่นแอบแฝงเข้ามาอยู่ใช้ ID ของเพื่อนๆจนไปทำผิดกฎนู่นผิดกฎนี่ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับด้วยได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุย แชร์ประสบการณ์ต่างๆทั้งตัวของผมเองนะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นะครับก็ไม่รู้ว่า จะแบนไปเพื่ออะไรนะครับตัวเกมเนี่ยมีอยู่เกม2เกมนะครับไม่ได้ มีมูลค่าอะไรมากเลยนะครับเหล่าแฮกเกอร์อย่าเลยนะครับอย่าเลยนะครับอย่ามายุ่งเลยนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับอันนี้ก็ฝากบอกเพื่อนๆไว้นะครับก็ คนไหนที่มีตัวเกมเยอะๆนะครับอย่างที่บอกไว้แหละก็ขยันเปลี่ยนรหัส password นะครับแล้วก็พยายามตั้งตัวรหัสเนี่ยให้มันเยอะๆนะครับให้มันสลับซับซ้อนแล้วก็หมั่นเข้าไปดูในตัวบัญชี Account ของตัวอีเมลที่เราสมัครนะว่ามันมีการล็อกอินมาจากที่ไหนจุดไหนแล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวไหนเครื่อง device ตัวไหนมีการเชื่อมต่อทิ้งไว้อยู่บ้างนะครับอันนี้แหละบางครั้งมันก็อาจจะเกิดจากความ user error ของตัวเราเองที่สะเพร่านะครับทำให้ตัวข้อมูลความลับในเรื่องของตัวรหัสผ่านนะครับต่างๆเนี่ยหลุดลอดออกไปนะครับหลุดลอดออกไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอะไรที่มาอัปเดตเอามาแชร์นะครับก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในตัวคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ